เอามาใส่เนาะ ไข่เอาไข่ใส่ เอาไข่มาใส่ เอามึงถืออะไรมือข้างนั้นเอามาดูน้ำมันน่ะ ออกใส่
เอาเอาน้ำใส่น้ำบ่
อะไรก็ค่ะ
วิธีการตอกไข่ โอเค ว้า ไม่ใส่เปลือกโอ้ย ไม่ต้องตื่นเต้นครูมาให้กำลังใจ
โอ้ไข่ก็ได้ คน
โอ้